สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้องมื้อนี้นะคะกับหาพี่น้องนี่เราสิมาให้กันอยู่ในกินค่ะบัดนี้กินข้าวเที่ยงน้ำกันเนาะค่ะมื้อนี้ข้าวเช้าข้าวเที่ยงน้ำกันเลยค่ะเดี๋ยวจะพาพี่น้องมาแกงนี่ค่ะมื้อนี้
ครับสวัสดีครับเบ้าดำครับ
แกงเห็ดปวกค่ะใส่หน่อไม้ส้มนะค่ะมื้อนี้ นี่พี่น้อง แกงเห็ดปวกใส่หน่อไม้ส้มนี่เป็นของเข้ากันนะค่ะ โอ้เสริมลืมเดี๋ยวเสริมไปเก็บพริกก่อนค่ะ
นี่
อืมไฟเขาติดนะแกงอันนี้ก็ง่ายๆได้พี่น้องนะคะใส่ตะไคร้ลงไปนะคะ ลูกโดดใส่เลยนี่พี่น้อง นี่ ใส่ลูกโดดลงไปก้อนค่ะแล้วก็ผสมกับใส่นี่เด้อค่ะ หน่อไม้ส้ม บ่ได้ใส่หลายเด้อพี่น้องเพราะว่าเห็ดของบ่หลายค่ะนี่แกงเพิ่นเป็นกินเป็นแนวเข้ากันเนาะค่ะหน่อไม้ส้มกับไอ้เห็ดปวก อืม ขาวงามดีเนี่ย เป็นสดเข้ากันเลยสมไม่ลอยดีสมหน่อไม้ส้มค่ะ แซ่บ พี่น้องก็ลองแกงนะค่ะ ว่าเสริมก็บ่เคยเฮ็ดหน่อไม้ส้มแบบอันฝานเอานะค่ะคือจังเฮาว่าเฮาเฮ็ดผัดอีหยังนะเธอ
อืม
น่ะยังบ่เคยเฮ็ดเป็นสิ่งนี้ง่ายจักเทื่อ
ต้องผัดหน่อไม้ส้ม
ทางบ้านที่เพิ่นเฮ็ดแต่เป็นสับเอาคือจังสับบักฮุ่งเนี่ยค่ะ นั่นล่ะก็ใส่จังซี่ เดี๋ยวถามหม้อเดือดกันเนาะค่ะบัดนี้เฮาก็สิใส่เห็ดลงไปเลย
อืม
นี่ค่ะเริ่มเดือดละเฮาก็เอานี่ เห็ดลงเลยเด้อค่ะ แกงเห็ดชนิดนี้แกงง่ายๆเด้อค่ะพี่น้องบ่มีหยังหลายบ่ได้ตำเครื่องคือจังเฮาแกงอันเห็ดแบบน้ำยานางเด้อค่ะแกงใส่หน่อไม้ส้มนี่ทุบแค่ตะไคร้ใส่แล้วก็แม่นแล้วเครื่องปรุงก็บ่ได้ปรุงหยังหลายค่ะผักก็ใส่แค่ผักนางตูแล้วพี่น้องสิแซ่บ ผักอีตู นี่ค่ะเดี๋ยว กันบึดนึง
อืม
อืม
แต่เสียบเลยครับ
อืม
ไปครับ นี่ครับ
นี่ค่ะเครื่องปรุงก็สิใส่แป้งนัวนะคะหน่อยนึง แล้วก็แม่นย้อนน้ำปลาแดกแล้วแม่นแล้วรสค่าเนี่ยแกงอันนี้ เพราะว่าน้องไม่สมเพิ่นก็มีรสชาติเปรี้ยวเค็มหน่อยนึง นี่ แล้วค่ะ
เดี๋ยวปล่อยเป็นฟดนะครับไป อืมเป็นไงพี่น้องคนนะ ดอกเห็ดครับคนหัวตัวดีครับ นี่ครับอืม
ฟดแล้วเนี่ยพี่น้องสุกแล้วล่ะค่ะสุกแล้วก็ใส่ผักอีตู้ลงไปแล้วก็แม่นแล้วรสเด้อค่ะ
อืม
นี่
คือหัวผักอีตูความเถอะ
เสร็จแล้วก็ปรุงเลยบัดนี้ไปพี่น้องไปเบิ่งเมนูต่อไปเฮาค่ะเบิ่งเด้อค่ะจะสำเร็จตักสู่เบิ่ง อืมแซ่บบ่พี่น้อง แกงเห็ดปวกใส่หน่อไม้ส้มค่ะ
มาครับไปเมนูต่อไปครับ
มาพี่น้องแกงเห็ดแล้วต้องมีหน่อไม้ <laughs> ตำบักฮุ่งเนาะค่ะแกงเห็ดปวกแซ่บๆแล้วก็ตำบักฮุ่งเบิ่งเผ็ดๆเลยเด้อพี่น้อง รสเด็ดค่ะกินจนล้มเผ็ดออก ล้มออกหูรสนี่ คันว่าเผ็ดมันกับบ่ซวงพี่น้องก็ซ้ำบ่กิน เผ็ดแซ่บๆนัวๆแต่ว่าซุมื้อนี้ก็สาวเฉิ่มก็สิลดแป้งนัวลงหน่อยนึงเด้อค่ะ ซ่อนเดียวพอ แต่ก่อนนี่จิ๊บเดียวนี่นะคะซ้ำนี่ เล่นค่ะ สูตรง่ายๆค่ะ ตำบักหุ่งกับมีบักพริกบักเล่นแล้วกับบักนาวแค่นี้แหละแล้วรสเพราะว่าน้ำปลาร้าจังสิกะแม่ต้มไว้แล้วก็กินประจำกะแซ่บกะ นั่นแหละค่ะ อืมมื้อนี้สวนแม่ต้มน้ำปลาแดกกันค่ะ
น้ำแดงก็เบิดแล้วตัวนี้นะ
น้ำปลาแดกมื้อละ <laughs> สองขัวเรือน สองขัวเรือนเพราะว่าต้มแกงอีหยังก็ใส่อยู่นี่หมดเนาะค่ะเนี่ยใส่หมดทุกอย่าง ต้มแกงอ้อมอีหยังก็ใส่อยู่นี่หมดเลย หน่อยนึงค่ะ ยั่วไปเนี่ยพี่น้อง อืม เสร็จค่ะ หุงลงไปค่ะ อืม อืม อืมหัวลวกเข้ากันกินพริกพี่น้องตำดังเขาเลยค่ะ มันไหลแตก เบิ้งค่ะคุณนะ อืมไปตักใส่กันเล็กหน่อยค่ะ นะพี่น้อง ว่าสิงวมโคกค่ะโคกน้อยใหญ่หลายแบบนี้ <laughs> ลูกขึ้นบ่ได้ อืม ตำรสลาวตำแซ่บบ้านเขาเนี่ยแหละค่ะ น้ำปลาแดกเขาก็เฮ็ดเองต้มเอง อืม ไปค่ะตักแกงเห็ดกันไปหน่อยค่ะ
นี่
มาพี่น้องตักแกงกันค่ะอืม สดหอนๆนัวๆค่ะเนี่ยออกสมหน่อยๆของไอ้หน่อไม้ส้มนะค่ะ อืม
อืม
ลูกโดดกัน ผสมคนหาลูกโดด <laughs> ว่าจงไปคันเป็นว่าผสมบ่กินกับบ่มีไปกินได้ค่ะลูกโดด จะเสริมกับพ่อมากินไปค่ะ มาประเดี๋ยวพี่น้องกินข้าวน้ำกันค่ะในมื้อนี้เขาก็ได้นี่แหล้วค่ะเมนูง่ายๆหามาได้เนี่ยค่ะแกงเห็ดปวกใส่หน่อไม้ส้มเนาะค่ะนี่จะเสริมกับซื้อปลาทูมาปิ้งแล้วก็ตำบักหุ่งนี่แหละค่ะแค่นี้ก็แซ่บสุดๆแล้วเนี่ยพี่น้องมาเด้อค่ะ มาเด้อบัดนี้พี่น้องแซ่บๆน้ำกันค่ะ เหยื่อเนาะเธอ อันนี้ใส่นี่
ครับ
มากินข้าวน้ำกันพี่น้อง หอมหอมกันค่ะ อืม หิวหลาย ไปสดลูกโดดกันแล้วค่ะ อืม แซ่บ นัวค่ะ
จริงๆเป็นหายากไป
มะหมักบุ้งพี่น้องได้กินแล้วค่ะ อ่ะงามงาม ผักบุ้งที่เขาว่านไว้
อืม
ปลาทูปิ้งใหม่ๆค่ะฮ้อนๆโอ้ย ฮ้อน อืม นัวเลย อืม ถ้ามันแกงพริกจะเป็นยังไง
หืม
แกงหมกพริก เคยกินปะ <laughs>
มันของในบ้าน
ถามคนว่ากินเผ็ด
เราเคยเสียไปเนาะนี่นัว ไม่ต้องฟันป่ะแกเป็นหน่วยเลย
แกงหมกพริก ก็สิเผ็ดเลยนะพี่น้อง
แกแบบไม่เจาะจ้ะ
อืม อืม
อืม แต่มันไม่เห็นทำมันนี่ นก
นี่หยัง
นกกระจอก แล้วมันบินบึ้งบึ้งออก แล้วเก็บชัวร์นะเดี๋ยว
อืม
ทางออกไป
เบิ่งแน่ล่ะหางนกกับหมากับหมูนะ หมูมากินนก พันนี่เนาะเธอนะ ใบดกก็มาก
อืมมันคูลุมอ่ะเนี่ยคูลุมมันเป็นเฮ็ดเป็นอุโมงค์ป่ะ อืมมันจะมา
ย่านมันหึมนะ
อืมนี่
แต่ว่ามันงอกแล้วเด้อพี่น้อง
มันงอกไปแล้ว
เดี๋ยวจะหาไปเบิ่งค่ะ อืม อืม
สาวเนี่ยครับแดงไว้อยู่ตรง ให้ไปเยอะแรงอะ
หืม
ไม่สาว เนี่ยก็หมดแดงเอาบอกคือว่า
ไม่สาว เอาตากผ้าอีกนะ <laughs> อืม มาแล้วค่ะพี่น้อง
หายาก ฮะเหรอหายากกันเพิ่นบ่ใครมูใหญ่ คนจิ้มช่วง
อืม เลยก็ไปเถอะสิพัดกับพัดได้ละ ข้าวบูจีนค่ะ ปลูกไว้นานนึง บ่หลกเพิ่นเนาะ
เรื่องหก ตัดออก
อืม ตัดเอา อืม ไม่ได้คิดกินข้าวแล้วค่ะ ก็เลยบ่ค่อยลวกครับปุ่น ก็คิดอยากอยู่แต่ว่าคันกิน คันกินข้าวปุ้นก็สิกินข้าวในลง อืม อืม ผักอีตู้กับหอม อืม แซ่บค่ะ บ้านเฮาป่าแซ่บๆก็สิ สูญพันธุ์ไปหลายอยู่เดะเนาะเธอเนาะ บ่แม่นสูญพันธุ์ดอกเพิ่นย้ายที่ถิ่นฐาน ปลาหนังปลาหยังตัวใหญ่แต่บ่ค่อยมีละซุมื้อ
น้ำช่วยเหรอ
อืม
เอ้ยน้ำผมมีดิ
อืม ตะกี้เพิ่นจะเฮ็ดนาปังก็ น้ำก็บ่บก เพราะว่า เพิ่นบ่ได้บุกรุกนะ
อืมไม่เป็นไร
นาน้อยๆอะ มื้อนี้เป็นไร่นาทุกมุมค่ะ
มีคนกระดำต้องไปผมช่วยมันบ่
เป็นไร่นาทุกมุมแล้วบัดนี้ น้ำน้ำหนองก็ยังเท่าเก่า
มาหลายว่า
น้ำไหลกว่าบัดนี้ ยามน้ำมาก็น้ำหมดน่ะค่ะพี่น้อง ปลาใหญ่ก็เลยบ่มีเวลาที่จะต้องใหญ่เลย
ไม่ได้ใหญ่มั้ง
ก็หากินได้ปีต่อปี พอยามน้ำแกงมาจั่งซี้ก็ ปลาใหญ่ทางอื่นก็อาจจะมาจั่งซี้นะ
ไอ้ทางอื่นปีนี้เลี้ยงกันเนี่ย
อืม
ต่อ
บ่ล่ะ
พอออกจากวงกว่างมาตายวงกว่างหลายอยู่เนี่ย เห็นป่ะทางเขาเดินหายไหม
ปลาหนองใหญ่ๆแหน่ แม่น้ำมันก็
อืมออกจากไฟจากเฟยมาสิแล้วมันบ่ไม่นานไง
อืม
อืมอ่า
อืม แมวดำแล้วก็มักปลาทูเออ มักไก่แล้วอีกคือเก่าค่ะ อืม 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 เห็ดลูกโดดไปนะคะ
เจอที่ต้นนี่เลย
เกิดดีป่ะเนาะ
แต่ว่าเธอใส่บ่บ่ครบ
หืม
คือว่าเธอใส่บ่บ่ครบ
โอ้ อันสอนแต่ว่าเพิ่นเกิดดี อืม วันนี้จะคำบรรยายแล้วพี่น้อง
เอายากว่ะ
ทั้งหิวข้าวทั้งแสบค่ะ <laughs> แสบอีหลี ว่าสิพอจะลงมือจกเข่าอีกแล้วค่ะ
อืม กินได้ปะ อืมกินได้ ฟังอ่ะ
ปลาทูยังนี่คือบ่มีไข่เนาะเธอ
อืม
ปกติมันจะมีไข่ ไข่ปลาทูนัวนัวเด้อค่ะ เสริมมากกิน ปลาทูเป็นสามารถเลี้ยงได้แล้วแป๊บนึง
เลี้ยงได้อยู่อ่ะ
ใช่ไหม เพิ่นไปจับมาขายเฮาไปน่ะ
อืม แต่ว่าปลามันจากทะเลเลยดิ ไม่เห็นมาฟาร์มปลาทูดิ
<laughs>
แต่ปลาเก๋ามีอยู่ ปลาเก๋า ปลากระ ปลากระพง
ในบ้านจะมีคนเคยเลี้ยงปลาไหลเด้
มีป่ะ
อืม
เขาก็จะร้องอยู่ไง
แต่ว่าจะต้องขุด
บ่แล้วเคยบ่ซีเมนต์อ่ะเอาดินใส่
อืมนั่นแหละ ต้องเอาบ่อซีเมนต์เนี่ย อืม
จะลองมาอีกตั้งเรื่อง
นายหูดำเราเลี้ยงหนูแบบธรรมชาติอะค่ะออกลูกที่ดีนะเฮ้ยล่ะ
ออกออกตรงนี้ออกอะไร
สุดท้ายก่อน
ออกกง
พ่อเฒ่าเป็นกระบังดีละค่ะแต่ว่าเพิ่นบ้าน เพิ่นสิคิดว่าหนูอ่ะบ่เก่งนะ มันก็เปิดท่อ ให้อาหาร เต้นหนี้หมด
เป็นยังไง
เราต้องปล่อยบ่เถอะ
ผู้อยากก้อนมังหนาของว่ามันก้อนเงาหมดละไปเห็นดี ก็เอาจะหาก่อน สาบดีมัน เลี้ยงอะไรมัน
อืม แซ่บคักพี่น้อง จะเสริมกันทั้งหิวทั้งอันแซ่บละค่ะเนี่ยคลิปนี้กับพาพี่น้องเนี่ยแหละเนาะค่ะแกงเห็ดปวกเนี่ยแหละค่ะมาสู้พี่น้องกินน้ำกันแล้วก็ตำบักฮุ้งปิ้งปลาทูง่ายๆคืออยู่บ้านนะเขานี่แหละค่ะซึ่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้ำในเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำในเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้ซะนี่แหละเด้อค่ะสวัสดีค่ะ แล้วเสริมหักพี่น้องเด้อค่ะ